ถ้าเรามาช้ากว่านี้อย่าว่าแต่ห้านาทีนะสองนาทีหมด
ไม่รู้ละว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนแต่คุณผู้ชมได้ความรู้แน่นอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโจ๊กฮ่องกงเลยเนี่ยนี่นี่โจ๊กฮ่องกง
ดูดี
อือหือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ต้อนรับเข้าสู่แดนเนรมิตนะครับกับเชฟหมู โอ้โห
ครับผมครับผมครับผม
ขออนุญาตถอดแมสนะตรงนี้ไม่มีใครมีแต่เรานะฮะเอ๊ะแล้วเราอยู่ที่แถวไหนครับเนี่ย
วัดไตรมิตรครับวัดไตรมิตร
โอ้โหแถวนี้ของกินเพียบเลยนะเดินเข้าไปซอยไหนนี่มีแต่ของอร่อยวันนี้เราจะพามากินนะฮะเนื่องจากเรามีเบาะแสชี้เป้าเรามาว่าเรามีอาหารเช้าที่พลาดไม่ได้เมนูหนึ่งก็คือโจ๊กผมบอกกันก่อนเลยว่า
ใช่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  เราไม่ได้มาชิม
เอ้ยถ้าของดีของเด็ดจริงนะฮะบอกเลยว่าต้องติดตามนะผมจะให้เชฟหมูแกะสูตรครับผม
ไม่รู้ละว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนหรือใกล้เคียงแต่คุณผู้ชมได้ความรู้แน่นอน
อ้าว
นี่ไงเอหมวยเกี้ย
ครับ ทำไมต้องเป็นเจ๊หมวยเกี้ยด้วยครับ
คนเล็กค่ะ
อ๋อลุงเกี้ยอ๋อคนเล็ก
ฮะ นี่เจ๊หมวยเกี้ย
นี่นี่ครับสตอรี่ไม่แน่คงไม่ขนาดนี้ครับเยอะเลย
ครับ ร้านนี้กี่ปี
ห้าสิบเก้าปีค่ะ
ห้าสิบเก้าปีเหรอ
โน่นี่ไงการเทวดาปึงเขากงนี่
รุ่นที่สอง อันนี้รุ่นที่สองค่ะ
นี่คือรุ่นสอง
ค่ะ
รุ่นแรกอยู่ไหนอ่ะ
รุ่นแรกก็แม่ค่ะ
รุ่นแรกคือเจ๊หมวยเกี้ย
ค่ะ
อ๋อ
หมดแล้วค่ะ
เนี่ยระหว่างนี้ก็คือคนมากันเต็มเลยแล้วก็หมดหมดหมดนะถ้าเรามาช้ากว่านี้อย่าว่าแต่ห้านาทีนะสองนาทีหมด
หมดแล้ว
และเราก็ได้มาแล้วนะฮะโจ๊กของเราวันนี้ไปที่โต๊ะกันเลยไหมฮะ
ไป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 
เราดูหน้าตาก่อนนะฮะหน้าตาเป็นไงครับ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ดู
โอ
โอ้ยแม่งกำกำมะหยี่ชัดๆนี่ฮะขนาดข้างล่างมานะก็ยังไม่ต่างนะ
้ เฮ้ยมันเนียน กำมะหยี่ โอ้โหข้าวนี่นวลเนียนมากโอ้โหและไข่นี่คือต้องบอกว่าพอดีเป๊ะเลยนะ
เป๊ะตึงดีนี่นี่นี่ดีกว่าโอ้โห
อยากชิม
เมื่อกี้นี่ยังเอกเลย
อืม
ไปเรียนลวกไข่เขาดีกว่ามั้ง อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าผมสองคนก็ยังไม่วางช้อนกันเลย ลองมาอร่อยดี
ถ้าพูดถึงจุดเด่นของร้านนี้นี่คืออะไรครับ
เนื้อโจ๊กดีมาก
ข้าวเนาะ
ข้าว เนื้อโจ๊กนะแล้วก็เครื่องในแต่ละอัน
นุ่ม
perfect ความยากเนี่ยนะของโจ๊กร้านนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ข้าวอย่างเดียวแล้วตอนนี้โจทย์เพิ่มขึ้นมาละเครื่องใน
เครื่องใน
ตื่นตั้งกี่โมงอ่ะ
อีกสองค่ะ
ที่สองเหรอแล้วเครื่องนงเครื่องในต้มกี่ชั่วโมงอ่ะ
ก็ไว้ข้ามคืนนะคะถ้าเป็นกระเพาะก็เราก็ตุ๋นไว้ข้ามคืน
ก็คือทำแต่หัวค่ำนี่ยันไปนู่นเลยใช่ไหมเออถูกต้อง
ใช่ แต่ถ้าเป็นตับเป็น เจ้งจีอะไรเงี้ยเราลวกเองลวกเช้า
ก็ใกล้ๆเออก็ใกล้ๆแล้วก็ข้าวอ่ะ
ข้าวก็ใช้เครื่องค่ะเราใช้เครื่องต้มเอา
โหเป๊ะอร่อยมาก
ปกติผมเนี่ยยังคนกินโจ๊กหมูกับไข่ไม่ค่อยใส่เครื่องในถ้าจะใส่ก็คือเลือกตับแต่ที่นี่บอกเลยว่าเครื่องในทุกอย่างคือโคตรดีครับตับนี่คือนุ่มมาก บรรยากาศร้านนี่ต้องบอกว่าคลาสสิกเนี่ยหันไปดูปั๊บมียอดยอดวัดเนี่ย
เห็นเจดีย์หอไตรวัดไตรมิตร
เออจริง จริงหันไปแบบเฮ้ย
คุณจะไปนั่งกินข้าวที่ไหนนะบรรยากาศดีนะมองเห็นวัดดูความเก่าแก่วิถีชีวิตผู้คนแถวนี้
เหมือนแบบนั่งกินร้านกาแฟข้างๆหอไอเฟล <laughs> อ่ะหมดเกลี้ยงกันเร็วขนาดนี้พร้อมจะไปแกะสูตรกันหรือยังครับ
เหมือนนั่งกินเออเหมือน อย่าไปใช้คำว่าแกะสูตรเลยพร้อมจะไปสนุกกันในครัวดีกว่า
อ่ะไป ปึ๊บกลับมาที่ Table X กับเชฟหมูนะครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
อ้าวไปลุยกันครับ
อ้าวลุยเลยข้าวเราจะละเอียดอย่างเขาได้ไง ต้องใช้วิชามารหน่อย แม่งขวดนี่แหละเราขออนุญาตใช้ขวดไวน์นะครับขวดไวน์
ครับ ไม่ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีวายนะฮะไม่มีวายนะครับเด็กดูได้นะฮะ
ขวดไวน์เก่า เอ่อขวดไวน์เก่า
ครับอันนี้ทำอะไรฮะ
จะบดข้าว
คือข้าวเนี่ยบางคนจะใช้ข้าวที่เขาเรียกข้าวหักใช่ไหมเชฟหมูเวลาทำโจ๊กอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าแต่ถ้าเราอยากได้แบบเนื้อเนียนๆสวยๆข้าวเม็ดสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วมาทำโจ๊กให้อร่อยเนี่ยก็สามารถใช้ข้าวหอมมะลิแบบแพงๆนี้ได้
โอ้ยพออร่อยแน่นอน
ทำไมถึงต้องบดอะฮะ
อยากให้มันมันแตกๆนิดนึง
เอาง่ายๆผมบอกให้ว่ามันทำให้การต้มข้าวเร็วขึ้นถ้าสมมติเป็นเม็ดตึงๆเนี่ยลองคิดดูว่ากว่าจะสุกกว่าจะเป็นข้าวต้มและกว่าจะเป็นโจ๊กเนี่ย
อะไรอ่ะ จริงๆนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็ใช้เครื่องปั่นอะไรก็ได้แต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
อ่าบดมือ
คือมันจะมีส่วนที่เป็นเม็ดด้วย
แล้วที่สำคัญนะฮะเป็นข้าวหอมมะลิอุบลนะครับบดโดยเบอร์กันดี <laughs> ขวดเป็นแสน
ไม่อยากบดก็คนนานหน่อยแค่นั้นเองแต่ใจผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบหรอกเพราะว่านี่คือลัดขั้นตอนไปนิดนึง
อ่า ครับ
แล้วพอเราทำให้คุณผู้ชมดูไหมมันมีส่วนที่แตกส่วนที่นี่คือต้องการมันมีแป้งออกมาข้างในอ่ะแค่นั้นอ่ะ
อื
ข้าวประมาณหนึ่งกำมือ
ม ครับไปข้าวเสร็จแล้ววัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำซุปจริงๆน้ำซุปเนี่ยผมถือว่ามันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเหมือนกันนะในการทำอาหารสมมติเราต้มหมูต้มกระดูกต้มอะไรเนี่ยเราก็เก็บเป็นเหมือนน้ำซุปแบบนี้ไว้
ไม่มีอนามัย เลิศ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 เครื่องปรุงหลัก
เครื่องปรุงหลัก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรุงทิพย์ต้องเข้าแล้วนะฮะปรุงทิพย์ต้องเข้าแล้วนะฮะหลายเทปแล้วนะครับ
ใช่เออเนาะเราใช้ของเขาเยอะแล้ว
ใช่ ครับ
ยังไม่มีรายได้กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถูกนะเนี่ย ในนี้นะครับในนี้ส่วนประกอบหลักก็จะมีนะครับ
ครับ ฮะ
ไส้อ่อนกระเพาะหม
กระเพาะหมูไส้อ่อน
ู ทำยากนะอีเนี่ย
อันไหนทำยากสุดครับ
ใช่กระเพาะเนี่ยแหละพวกเนี้ยอืมแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็หั่นแล้วก็ลวก
ไส้กระเพาะ ครับนี่คือตับ
ใช่ใช่
อันนี้เชียว
ตับตับนี่เราต้องเราต้องต้มไม่สุกมากต้มประมาณนี้ดึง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 เนี่ยดึงดึงเลย
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็เสียมจี้
อันนี้แสดงว่าไม่ค่อยดื่มไม่ค่อยดื่มถ้าดื่มจะแข็ง
นี่แน่
<laughs> ดูของเราแหมดูของเรา
น้ำก็ปรับได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะดูนะครับมันต้องท่วมข้าวตลอดนะครับ
อันนี้คือครึ่งลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร
ใส่ไป
อ่า
ใส่ไปเนี่ยหนึ่งครับ
ใส่น้ำไป
แล้วก็คนทีนี้ คนกันไปคนกัน
ส่วนประกอบต่อไปนะฮะก็จะมีหมูสับนะครับเอาง่ายๆว่าทำง่ายๆสุดก็คือซื้อซื้อหมูบดจากซุปเปอร์หรือจากตลาดเนี่ยง่ายสุดแล้วก็เอามาใส่อะไรครับเทคนิค
ซื้อเข้ามา ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาล
ฮะ
น้ำมันงานิดหน่อยพอจบ
ครับ อันนี้เนียนยังฮะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเออมันก็เริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆนะ เออต้องขยันคน
คนดิไม่คนก็ไม่ติดหม้อดิโอ้ ผมก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะอันนี้อย่างที่ผมว่าเนาะอันนี้ใส่นี่ใช่ไหม
ครับ
ว่าแม่งเลยบับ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 
ถ้าเราอยากได้ให้มันนุ่มๆต้องใส่อะไรครับหมูสับแป้งเหรอ
ไข่ขาว มันนวดเอา
เฮ้ยมีเทคนิคมีเทคนิคเอาลงไป
ยังไม่รู้เลยนะว่าจะกินได้ไม่ได้นะแต่ว่าเอาก็ว่าไปตามนั้นนะเนาะ
โอ้ยได้อยู่แล้วนี่อ่าใส่ลงไปเลยปั๊บปั๊บ
อ่ะตอนใส่หมูทำไมไม่อยู่ในเตาครับ
โอ้จะไปใส่ยังไงล่ะข้าวก็ไหม้สิจาน
อ่าโอ้ยสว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 ย
สวยนี่ไง อย่าไปคิดเยอะ
โอ้แล้วตอนนี้บอกเลยนะว่าหอมมาก
ผมไม่เป็นคนไม่ชอบกินโจ๊กข้นนะครับเราผมต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำโจ๊กที่เบา
ครับ โจ๊กที่ฮ่องกงจริงๆเนี่ยเบานะไม่ค่อยข้นนะเบา
เฮ้ยดูดีเลยเนี่ย
โอ้เนี่ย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 อย่างเงี้ยโจ๊กฮ่องกงเลยนี่นี่นี่โจ๊กฮ่องกง
นี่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 ดูดีแล้ว
นี่
ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าว่ากันไปโอ้โหให้หมูโอ้โหดูความเด้ง
ดูดีดูดีมาก
อืมมันนี่ เรียกเด็ดว่ะ อือหือ
โอ
โห้ลกูว่า
เอาจริงนะอร่อยมาก
กูว่าเปิดร้านขายดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
<laughs> เปลี่ยนมาขายโจ๊กแล้วครับ
มัวยิบหายโอเค โอ้โหสวย
สวยแล้วเราลวกนิดเดียวใช่ไหม
บึ๊บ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 
โอ้โหเต้นด้วยเต้น
บึ๊บบึ๊บ นั่นนะมีแววไหมมีแววขายโจ๊กได้
<laughs> อืม
นะอย่าไปคิดเยอะตับตับอย่าไปคิดว่าจะต้องให้มันแข็งสุกๆนะมันจะไม่อร่อย
ครับ ฟืบ อ่านี่เสี่ยงจีโอ้โหดูการสไลด์ฟับอือหือ
ดูดี
ฟับ
ได้ละ กำลังงาม
เฮ้ยโอ้โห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  เทคนิคของไส้เนี่ยก็คือเวลาล้างเนี่ยก็ใช้เกลือใช่ไหม
ใช้เกลือส้มสายชูนิดนึง
ใช้เกลือ อ่าครับ
ล้างออกก็ดี
ล้าง แล้วเราเอาไปต้มเนี่ยก็ต้มกับน้ำเกลือหน่อยใส่พริกไทยลงไปนิดนึง
พริกไทยต้องใส่ต้นหอมต้องใส่
อืม
โอ้โหกระเพาะ
โอ้โหกระเพาะเนี่ยเราก็กระเพาะเนี่ยเราต้องต้มนานหน่อย
เนี่ยตัวทำยาก เนี่ยตัวทำยาก
ใช่ไหมกระเพาะเนี่ยทิ้งไว้นานเหมือนกึ่งกึ่งตุ๋นเลยนะฮะ
ปึ๊บ
นี่ โอ้โห เนียนกริบ
เนี่ยนะครับเราก็โจ๊กเราได้ที่แล้วเนาะ
อ่ะแล้วก็พร้อมแล้วนะครับโจ๊กหมูเจ๊หมวยเกี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขอใช้ชื่อนี้แล้วกันนะฮะนี่โอ้โห
แต่อาจจะไม่เหมือนเจ๊หมวยเกี้ย
ครับ
นะครับอันนี้คือผมบอกแล้วว่าความอร่อยอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล
อืม นี่
ขออนุญาตท่านผู้ชม
ครับ
ชิมเลยแล้วกันครับ
ชิมเลย โอ้โหเอาตัวข้าวก่อนนะ อืม โอ้โหดูความนวลเนียนของข้าว นวลเนียนไหม
โอ้โหหมูสับแบบคลาสสิก
โห ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะมันแบบ
อืมใส่เลย
ไม่ต้องใส่เลย
อืมหมูสับอร่อย
ใส่ปากอย่างเดียว
อืมคุณกินหมูสับดูอันนี้คือหมูสับที่ไม่ใช่หมูเด้งนะอันนี้คือใช้หมูสับสับเลย
อืมอ่านี่ ครับลองดู
ได้รสของหมูเลยอ่ะ
อืม
มาสิเรื่องของไส้ไส้ อืมอร่อย
อ่าผมไส้บ้างนะผมไส้
กระเพาะเสียงจี
หัวใจของโจ๊กชามนี้คืออะไรครับ
ก็อยู่ที่เราต้มข้าว
อ่า
ต้องคนข้าวอยู่ตลอด
ครับ
นะถ้าไม่คนมันไหม้ไหม้แน่นอนนะฮะแล้วก็บดข้าวให้มันได้อาหารคุณอย่าไปติดยึดทำแล้วจะคุณอยากจะทำอ่ะไม่ผิดก็ถูก
อืม อืม
ซึ่งตามชื่อนะฮะคอนเซปต์ของเราสนุกในครัว
อ่านี่
สนุกกับการทำแล้วก็สนุกกับการกิน
อือ
อร่อยไหม นะไม่ไม่ได้พูดเล่นต้องให้ช้อน ลองสิ
เชฟเชฟทักไปเลย
มึงมึงอะลองมึงอะลอง
ทัน อ่ามึงอะเหรอ
มึงอะลอง
นะ
ตายไหมตายไปเลย
ตายไปเลย มามาเอากินกิน มือสั่นเลยเนี่ยมือสั่นโอ้โหมือสั่นเป็นไง ตอนนี้กำลังเคี้ยวตับมันดีมากนะมีให้เคี้ยวเคี้ยวนิดนึงส่วนตรงกลางนุ่มแบบ
เพราะเราไม่เอาให้สุกนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าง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 ที่เราต้มเมื่อกี้สังเกตได้ไงฮะจับแล้วมันดึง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 พอแต่ไม่ต้องให้มันแบบสุกแข็งโป๊กเพราะเดี๋ยวคุณต้องอุ่นใหม่ถ้าคุณทำสุกไปเลยมันก็จะไม่อร่อย
ครับ อ่า อืมอ่ะวันนี้นะฮะก็ถือว่าชามนี้เป็นไงฮะตายไปเลยโอ้โห
ตายไปเลย
ต้องตามหากันต่อไปนะฮะว่าจะมีเมนูไหนที่ปราบเชฟหมูได้
ก็มั่วเขาไปเรื่อยนะครับแต่รับรองว่าคุณทำตามเถอะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคุณได้แน่ๆผลลัพธ์แบบนี้
ครับ คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคอมเมนต์มาข้างล่างใส่คอมเมนต์มาให้เต็มที่เลยนะฮะอยากให้เราไปชิมอะไรหรือว่าทำเมนูไหน
แล้วก็รอรอเลยนะครับว่าอาจจะมีสักอันหนึ่งนะครับที่เราจะให้ผู้ที่ติดตามแฟนเพจนะครับอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ติดว่าเป็นแฟนตัวยงของแฟนเพจนะครับ
อ่า เออ นี่
เราจะมี cooking class ให้คุณ
โอ้โห
ให้คุณเลือกเมนูที่ออกในรายการเราเลย
อ่าวันนี้นะครับขอบคุณมากครับเชฟหมูครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ต้องแชร์คลิปนี้ต้องแชร์เลยนะครับแล้วก็กด
ใช่
subscribe ตั้งสั่นกระดิ่งให้ได้ชมก่อนใครด้วยนะครับวันนี้
อย่าลืมนะครับถ้าทำถ้าเป็นแฟนตัวยงนะครับถ้าเราเช็คแล้วว่าคุณเครซี่เราจริง
ครับ อ่า
เดี๋ยวเมียสนุกในครัวกัน
นี่อ้าววันนี้ขอบคุณครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ